บริเวณชายแดนไทยเมียนมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะอย่างจุดที่เราอยู่ตรงจุดนี้นะคะก็จะอยู่บริเวณแม่น้ำเมยนะคะด้านหลังนั้นก็คือพื้นที่จังหวัดเมียวดีของเมียนมาซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีสถานการณ์การสู้รบค่ะโดยทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรนะคะก็มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ทหารในการดูแลความสงบเรียบร้อยรวมถึงดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่ชายแดนค่ะ การเปิดระเบียงมนุษยธรรมต่อสถานการณ์ในเมียนมาจากการริเริ่มของรัฐบาลไทยจะเริ่มคิกออฟในวันที่ 25 มีนาคม 2567 หลังจากนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเปิดศูนย์ช่วยเหลือมนุษยธรรมต่อสถานการณ์ในเมียนมาที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยให้ดำเนินการผ่านสภากาชาดไทยซึ่งสภากาชาดไทยเปิดเผยว่าได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการจากสภากาชาดเมียนมาเรื่องข้อเสนอการยกระดับความร่วมมือข้ามพรมแดนในการให้ความช่วยเหลือผู้พลัดถิ่นตามแนวชายแดนไทยเมียนมาเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 ซึ่งสภากาชาดไทยได้ตอบรับและพร้อมให้การสนับสนุนการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามหลักการพื้นฐานขบวนการกาชาดและเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศโดยมอบหมายให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดทำหน้าที่เป็นผู้แทนสภากาชาดไทยส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์จำนวน 4,000 ชุดให้สภากาชาดเมียนมาณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 อำเภอแม่สอดในวันที่ 25 มีนาคม 2567 เพื่อทำการแจกจ่ายกับผู้พลัดถิ่นในประเทศเมียนมา สำหรับการปล่อยขบวนรถช่วยเหลือทางมนุษยธรรมจะมีขึ้นในเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 25 มีนาคมที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 โดยมีนายศรีศักดิ์พวงเกตแก้วผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นตัวแทนรัฐบาลไทยมาร่วมพิธีส่งมอบผ่านสภากาชาดไทยไปยังสภากาชาดเมียนมาซึ่งมีการนำสิ่งของใส่รถบรรทุกส่งผ่านด่านศุลกากรไทยตามขั้นตอนเพื่อลำเลียงไปยังบ้านนมูไปจงและตามัญญะซึ่งอยู่ในพื้นที่กองพล 7 ของกองกำลัง KNU เป็นผู้พลัดถิ่นภายในประเทศชาวกะเหรี่ยงซึ่งมีรายงานว่าเส้นทางการลำเลียงจะผ่านเขตอิทธิพลของกองกำลัง BGF และเข้าสู่เขตของ KNU ซึ่งจะมีการเลี่ยงเส้นทางเมืองก๊อกกะแรกที่มีการสู้รบระหว่างทหารกะเหรี่ยงและทหารเมียนมาด้วยซึ่งการดำเนินงานจะมีการประสานเพื่อไปถึงพื้นที่เป้าหมายอย่างปลอดภัยโดยทางกองทัพบกจัดกำลังพลมาสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยด้วย รัฐบาลไทยเริ่มคิกออฟการเปิดระเบียงมนุษยธรรมต่อสถานการณ์ในเมียนมาค่ะโดยในวันที่ 25 มีนาคมนะคะจะเริ่มส่งมอบสิ่งของช่วยเหลือชุดแรกไปยังผู้ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในรัฐกะเหรี่ยงโดยการประสานงานระหว่างสภากาชาดไทยและสภากาชาดเมียนมาซึ่งจะมีการส่งมอบกันผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ค่ะ ทหารประจำฐานปฏิบัติการเสกสรรหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีความพร้อมในการรักษาความสงบเรียบร้อยและดูความปลอดภัยกับประชาชนชายแดนไทยซึ่งอยู่ตรงข้ามเมืองเมียวดีของเมียนมาและยังคงมีสถานการณ์การสู้รบระหว่างฝ่ายต่อต้านทั้งกองกำลังกะเหรี่ยง KNU DKBA และ BGF ซึ่งช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มมีปฏิบัติการในการโจมตีโดยล่าสุดทหาร KNU ได้ยึดฐานปฏิบัติการหาเมียนมาบ้านผาลูได้แล้วซึ่งในห้วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมมีผู้อพยพจากเมียนมามายังประเทศไทยกว่า 50,000 คนโดยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกว่า 20,000 คนและจังหวัดตากกว่า 30,000 คนซึ่งทั้งหมดได้อพยพกลับไปหมดแล้วโดยไทยมีความพร้อมในการรับมือทุกระดับทั้งเรื่องการเตือนภัยความปลอดภัยและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกรณีมีผู้หนีภัยการสู้รบ
ณ ปัจจุบันผมเรียนว่าเรามีแผน รองรับไว้ในทุกพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่มีปัญหาหลักตามที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีแผนที่รองรับสำหรับพี่น้องประชาชนคือประการแรกคือเรื่องของการอพยพของ พี่น้องชาวเมียนมาที่รับผลกระทบนะครับ จากการสู้รบ มายังประเทศเรา พูดถึงฝั่งไทยก็จะมีพื้นที่รองรับในฝั่งไทย ซึ่ง ถ้าพี่ๆดู เหตุการณ์เมื่อปีแล้วก็จะลักษณะนี้ครับเรามีแผนรองรับตามแนวตะเข็บชายแดนทั้งหมด นะครับ ส่วนนอกพื้นที่นอกฝั่งประเทศไทยก็จะมีเช่นเดียวกัน
รองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเปิดเผยว่ากรณีมีทหารเมียนมาที่หนีภัยการสู้รบเข้ามาในพื้นที่อำเภออุ้งผางจังหวัดตากของไทยนั้นได้มีการส่งกลับทหารเมียนมาทั้ง 50 นายกลับไปยังเมียนมาแล้วผ่านช่องทางศูนย์ประสานงานชายแดนไทยเมียนมาหรือ TBC เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมเพราะเหตุพื้นที่ติดกันไม่ใช่การรุกล้ำอธิปไตย
การ เข้ามาตามที่ปรากฏนะครับ ก็ อย่างที่ผมเรียนคือการผลกระทบจากการสู้รบฝั่งนู้นนะครับเขา ได้ เข้ามายังฝั่งประเทศไทย ซึ่งเราในส่วนของพวกเราเนี่ยเราก็เหมือนกับว่า เป็นมิตรประเทศกันเรา คนที่เข้ามาไม่ใช่ศัตรูเรานะครับเราก็ให้การ ดูแลในเรื่องของหลักมนุษยธรรม ซึ่งผมขอเรียนว่าในประเด็นเนี้ยทาง กองทัพเรามีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่แล้วในการเข้าคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็การเข้าช่วยเหลือนะครับมีแนวทางขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3แล้วก็ปัจจุบันก็ดำเนินการ ด้วย ส่ง ไปเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับการดูแลประชาชนตามแนวชายแดนหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรที่รับผิดชอบพื้นที่ 5 อำเภอคืออำเภอแม่สอดอำเภออุ้งผางแม่ระมาดและอำเภอท่าสองยางมีความพร้อมในการดูแลประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะในช่วง 2-3 เดือนนี้ซึ่งอยู่ในช่วงฤดูแล้งที่คาดการณ์ว่าสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาจะรุนแรงขึ้นทัพนียศรีชัยข่าว 3 มิติรายงาน